ภาพบรรยากาศเช้าๆ พาพี่น้องมาเบิ่งไอเจอกับเจน ป้าไหม น้องเดือน ลองลูกกบเด้อพี่น้องเด้อ ที่เก่าที่เดิม หมายหมานคือเก่าพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม ไป ไปไหนล่ะ เอ้า อย่าโชว์นะ อย่าโชว์ อย่าโชว์พี่น้องได้ ผู้ทั้งดึงส่ง ทั้งอยากร้อง เอาดึงมัดส่งไว้ซะก่อนผู้ โอ้ย เบิ่งมาเมื่อวานกิหันฮะ อ้าว โห ฮะ เขาตัวเยอะเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ยังไม่ได้ลองเนี่ย
ขาสะดุ้งหมุนมันละเฮ้ย คุณเดือนฮะ ก็เลยเอาสะดุ้งเฮาให้เพิ่นร้อง เออ ได้อยู่ สะดุ้งสองอันหมุนมาละ
ไล่เนาะ ไล่สีไล่ของเนาะ
ขน้ำยังหลายเนาะ
พอดีลองเนี่ย
เบิ่งโน้นแนว อ้าว พอแนวเยอะเนาะเฮ้ย
ตัวนี้มันเหนียว
เออ เบิ่งโน้นอติอันนั้นฮะ แบะ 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 แบะ
เหนียวอยู่ด้วย
เดี๋ยว
แก่แล้ว
โอ้
บางบาทก็คือ บางบาทก็มีคือ มันเทแล้วจ้ะ
เอาเทไปอีกแล้ว รอบสอง รอบสามแล้ว ป้า บาทนี่พี่น้อง
เหนียว
โอ้โห เหนียว ว้า ของป้าเลิศ โอ้ พี่น้อง เหนียวใหญ่ เหนียวใหญ่ ลูกเขียด ป้า พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ข้างเฮือนเจนเด้อจ้า มาเด้อจ้า
มันเอาลงยูทูบ
เพื่อสาวญ้อเอาลงนะหมด ยัง ตัดแล้วนะ
ยังไม่เห็นอยู่
ตัดแล้ว แล้วยังไม่ได้ลง เฮาไข้ เมื่อวานนี้ก็ไปบุญกฐิน บ่มีเสียง
อ้าว ว่าเบิ่งที่ยังไม่เห็นเนาะ
เออ
ลองนี่ ลองโก้นี่
เฮาไข้ได้สองมื้อแล้ว เฮาบ่ได้ลงคลิปฮะ
ตัดต่อยังมีแล้วบ่
ตัดแล้วล่ะ ว่าสิลงมื้อเช้านี่ผัดเท้ามาพี่ล่ะ เดือน จับคือโลแท้ สามอันสี่อันได้สะดุ้งอะนะ ยังเอามาบ่หมด
มาเดี๋ยวนี้ไปหยุดจะงัดซะก่อน
เออ
เพราะเนี่ยมันตัวใหญ่นะตรงเนี้ย
เอา ป้าไว้ห่างก่อน ที่มันจะขามันยังอยู่ มัน เออ บ่ได้ให้เอามาแล้วตัวนะฮะ เออ มันเปื่อยเมื่อละ เปื่อยเมื่อละสะดุ้งฮะ ไป
ซื้อมาอยู่แล้วล่ะ รถไปอ้อเฮ้อเช้านี่เดิน วัดน้อย
<laughs> เท่าไหร่นะ
150
อันท้อแยงแข้งขาเรายัง เข้าไปยังในป่านะ
มันคงพก
โอ้ยนางมักผู้ยากเนาะ เออนางมักยากผู้อย่าไปเอา อย่าไปเอาน้อยๆอะนะฮะ
มึงนู่นนี่
ไม่เอา
ได้ลูกกบตัวนึง
บอ
ลูกกบมันได้ที่ใด น้อยก็เลิก
นี่เด้นี่
นี่เดิน ลูกกับป้า
ฮะ
ต่างหากแล้วค่ะ
มา
เบิ้งทำไมผู้
เบิ่งนู้ มาเบิ่งนู้
เอาวันก็น้าว
เออไม่เอาไม่เอานี่เอาลูกตะปาดบ่แม่นลูกกบ
นี่
เออลูกตะปาดเนี่ยนี่นี่นี่นะตัวนี้ด้วยนี่
มันใหญ่มันบ่มีลาย
อ่ะ ฮันเดได้หลายตัวอยู่เลือกเอา
อ๋อมันยังน้อยเลย
<coughs> ไม่เอามันนะ เท้าเอาแล้วก็เอาปล่อยเร็วๆเดี๋ยวมันอันนั้นเดี๋ยวมันตุยนะ
โอ้ย
เอาปล่อยเลยปล่อยเลยพอแล้ว
นี่ได้อีกตัวนึง
ยังอีกบ่ โอ้นางภูมักยักบุเข้าไปป่าก็ดีพูดแล้ว
เฮ้ยหลายตัวอยู่นะ
เออตัวใหญ่เนาะ ลงเนาะเฮ้ย
พอ
ไปปล่อยมัน มามังเอาอันเหนียวเนี่ย
เหนียวบอก
เออ
ไปนะหอยเชอรี่
หอยเชอรี่กลับไปกองไว้ก่อนกว่า
โอ้ทำไมใหญ่จังเลยเนี่ย
ไหนเหนียวใหญ่เหรอ ได้กี่ตัวเขาได้ทีละเป็น20-30ตัวเจ้าได้เที่ยละตัวเหรอเดือน
มันน้อยนะมึง หมดแห้งแล้ว
มันแห้ง
เดี๋ยวไปเอาหอยเชอรี่ออกก่อน
ไปเอาหอยออกก่อนไป ไปเก็บหอยก่อนไป เอามาดูไอ้เจ้ย มาเบิกไอ้เจ้ยพี่น้องเฮา <coughs> มาเบิกไอ้เจ้ยท่า ไอ้เจ้ยลงอันไปสักรอบแล้ว
รอบเดียว
โอ้โห
บ่หาของเขาดอก
ของป้าเจ้ยนี่ใครจองแล้วนี่
ยัง
หมายจองได้ไหม
ไปทำไมเยอะแยะ
เอาเมื่อไม่เอาเมื่อให้ยายด้วย
เอามือบีบเอาใช่ไหม
จะเอาเมื่อบีบเอา
เอาโป๊ะน้อยๆแล้วเขาก็
คือไหมนั่นเด้
ก็ได้อยู่
ทางพุทธเป็นลูกอันนั้นเนาะโอ้ได้หลายตัวแท้เด้ว้าเหนียวใหญ่แท้พวก
เวลาบ่มีเวลา
ได้หลายตัวอยู่เด้แบบนี้มันเป็นนี่มันเป็นแหน่อันนี้มันก็เลยมีเหนียว
อืม
มันบ่แม่นเท้านะมันเป็นแหน่เห็นบ่แหน่คือเอ้ยไปซ่อนในเขื่อนอะไรเนี่ย
มันจะเป็นอย่างห่างไปแล้ว
มันจะเป็นแหน่กรอบๆนะ
หยุดนะ
ต้องอย่าง
สาลาย
สาลาย
สาลายอย่างไร
สาลายคุมิกุโกยะ
<laughs>
เนาะเจนมันบ่แม่นเท่าเนาะมันเป็นแหน่เนาะเออมันคือมีแหน่เหรอ
รู้อะไรเขาค่ะ
ถ้าเว้าเท่าเขาก็เลยไปลงมันก็เลยเป็นเหนียวมันเป็นแหน่มันก็เลยเป็นเหนียว นะแกตัวไหนคือไม่เอา อ้าวสานกันไปสานกันมา เอาอันนั้นมาซ่อนกันสิได้นี่ เดือนเอาหอยไหม เนี่ยหอยเชอรี่ เก็บให้น้องเดือน เอาเมื่อเลี้ยง ตอนเช้าๆออกกำลังกายด้วยการล่องลูกเขียดจ้า เบิ่งโนบัตเนี่ย
สองสามตัวเอง เรียวพอมันอีกอี
ลองลบไปลบมาลบไปลบมา
น้ำมันอยากเลิกตรงนี้น่ะเราต้องลงทางโน้น
ผู้ใด
ได้เลย พอนี่
เออเราเมื่อแล้วไดยายต้อยบ่เมื่อยายต้อยเมื่อแล้ว
ต้อยเมื่อหรือจะโผล่จากหน้า พ่อได้ยินคุณตาย
<laughs> แม่นเฮาบ่ยางมาเมื่อกี้นี่
เอาทุ่งมาละอันเตะสะพอยเนี่ยเร็ว
เอามังเข้าเดือนมังเข้า สาวญ้อพอแล้ว นี่ของสาวญ้อให้ ท่านผู้ชมดู จ้ะ พอหมกแล้วเปลี่ยนน้องเดือน
เจ็บที่ท่าบอก
สะดุ้งขาสะดุ้งน้องเดือนหักเปลี่ยนน้องเดือนเลย สาวญ้อเหนื่อยแล้ว
ไม่ใส่
สินังให้กำลังใจ
ใช่แต่บ
ป้ารูปนี้สวยจึ๊บ นี
นะเบะใช้แต่บ่ริย้อนแม่เอิร์ธ เอาพอคุยกันลูก
สานกันไปสานกันมา
มันผสมหมู
เฮ็ดคือเจนค่ะเดือน แลนใส่คือเจนค่ะ สะอ่อนเหนียวนะมันตัวใหญ่ แกงปนๆเดียวละแซ่บแล้วเนี่ยนี่ค่ะ ใส่ผักอีเลิศหอมๆมกหอมๆพี่น้อง อาหารเช้า เฮามื้อนี้จะเป็นฮวกกบเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยกบเจนปล่อยกบเอาเธอเดียวนะคุ้มนะ ปล่อยกบออกเธอเดียวคุ้มแพ้ลูกแพ้หลานขนาดเลย
แล้วมีนะลูกกบมาเดี๋ยว ฮะ
แล้วมัน
ไม่บ้า
พอได้หักมก
เฮ็ดคือมีแหงแน่เฮ้ย พวกนู้เจนมันทั้งใส่พวก
พอได้บ่เป็นอะไรแบบนะฮะ
มันฮอดสิแลนใส่ละเจนค่ะพวก
ไปได้บ่ได้ไกล นะ
พี่น้องเคยเห็นบ่ภาพบรรยากาศแบบนี้พี่น้อง
นี่ไหมทั้งสองโถ โถกับย่างเหนียว
บ่เออเอา
ทำโมเหตุ
ภาพบรรยากาศเดิมๆ สมัยตะกี้ตะเก้าก็คือนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยการหาอยู่หากิน โอ้ยายเลิศบ้านนี้ได้หลายแต่จ้ะ ขนาดคอยแต่ไก่พี่ผู้เอาโยะเลย การหาอยู่หากินวิถีชีวิต ชาวบ้านบ้านเฮาพี่น้อง หาอยู่หากินไป เหลือจากการ กินกะขายพี่น้อง จ้า พี่น้องมื้อนี้สาวญ้อเฮ็ดแกงลูกเขียดเด้อพี่น้องเด้อ ไปลองลูกเขียดมาเมื่อเช้ากับน้องเดือน วันนี้จะแกงลูกเขียดใส่ หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มพี่น้อง มีพี่น้อง FC ท่านหนึ่ง เนาะเพิ่นแนะนำมาว่าแกงใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องสาวญ้อก็บ่เคยแกงสักเทื่ออันนี้ครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ จะเพิ่นแกงแนวใดแล้วสาวญ้อก็สิแกงในสไตล์สาวญ้อพี่น้อง เนาะ <coughs> แกงลูกเขียดลูกฮวกใส่หน่อไม้ดองนะจ๊ะวันนี้ ลูกเขียดสาวญ้อไปร้องกับน้องเดือนมาเมื่อเช้านี่แหละพี่น้องเลย ได้เยอะเลยนะนี่ ลูกฮวกลูกเขียดพี่น้อง หน้าตาดำๆแต่อร่อยมาก พี่น้อง FC เพิ่นแนะนำมาเด้อ สาวญ้อก็จะลองดูเพิ่นว่าแซ่บพี่น้อง เนาะ ทางบ้านสาวญ้ออาจสิแกงใส่ผักอีเลิศผักอีตู้พี่น้องใส่กับมก เนาะสาวญ้อบ่เคย คนอื่นเพิ่นอาจสิเคยแต่สาวญ้อบ่เคยแกงเด้อมื้อนี้สิทดลองดู นะจ๊ะ ตามคำแนะนำของ FC เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง FC เพิ่นแนะนำมา แกงฮวกใส่หน่อไม้ดองพี่น้อง สาวญ้อก็บ่เคยแกงครั้งแรกเด้อจ้าเด้อนี่ นี่สาวญ้อใส่ปรุง อันใส่น้ำปลาแดกใส่ผงนัวใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะจ๊ะ น้อง มาเด้อจ้ากินข้าวแลงนำเดียวเด้อมานี่เด้อ กินข้าวแลงกับสาวญ้อ แซ่บๆนำกันพี่น้อง หอมหอมแล้ว ไปร้องลูกเขียดเมื่อเช้านี่ค่ะ ม่วนม่วนพี่น้อง ไปกับน้องเดือนตั้งแต่ 6 โมงเช้า นัดกันเมื่อวานไปบุญกฐินมาพี่น้อง ไปบุญกฐินมา ขึ้นฮอดลูกเขียดจ้อยจ้อย จักสิได้บุญอยู่บ่ <laughs> ไปบุญกฐินสหกรณ์จังหวัดมาค่ะ <coughs> เมื่อเช้าจัดไป ไปกับน้องเดือนตั้งแต่ 6 โมงเช้า ม่วนคักพี่น้อง อันแก้ท่าใดร้องท่าใดกะ ซ่อนท่าใดกะได้พี่น้อง ซ่อนบ่เป็นกะยังได้หลายหลายค่ะ ลูกเขียดบ้านเจน บ้านพี่ซับ ใส่ผักอีตู่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยจ้า อาจ้ากินข้าวพี่น้อง แกงฮวกกะอยาก ข้าวปุ้นกะอยาก แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง นี่แกงฮวกเรา ยังเท่านี้ ไว้จ้ำมื้ออื่นพี่น้อง ขอเก็บพาข้าวก่อนเด้อจ้า